ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยหากุญแจกับอันอันไหนได้
เออไปย่างไปสิมาอุ้ม
สวัสดีครับช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ
นี่พ่อนี่
ไปนอนนี่
นิกนิกลูกออกไปออกไปก่อนออกไปก่อนนิก
เอาก็เข้าไปสิล่ะ ได้แล้วบ่ ไปได้แล้วบ่
ออกไปก่อนลูกออกไปก่อนเลยออกไปก่อนเร็ว
นี่ออกไปก่อนครับ
ออกไปก่อนออกไปก่อนเร็ว
ยัง
นิกออกไปก่อนนิก
บักโนเอิญหมาตัวนี้ออกมาเลย
นี่นี่มาพี่มาแม่
ขึ้นมากวนปิดประตูไว้แบบนี้เออเออ
มามา
มามันเขามากวน
โอ้ยก็มามามาลุงพลได้หั่นน่ะ
มาลุงหยังกระได
เจ้าบ่ฮู้จักหยังบ่เจ้าบ่ได้มีแต้มพอหมาเด้อ
โอ้ สร้างวาเลย
แล้ว
อ่าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยุงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นกก็กำลังจะเตรียมเครื่องทำยำนะคะ ก็ มีหมูยอแล้วก็เล็บมือนางนะคะ แล้วก็มีเมนูนี้ด้วย ก้อยไข่มดแดงรู้จักบอ
ทีเด็ดทีเด็ด
อาหารชั้นสูงค่ะทุกคน
จักบาท ซื้อมาหน่อยครับ
อันนี้บอ อันนี้สามร้อยค่ะ
โอ้โหสามร้อยซ้ำสี่โลนึง
อยู่ <laughs> อยู่สูง อยู่สูงแล้วก็แพงด้วยนะคะทุกคน
เนื้อโลเดือนนี้นะสามร้อยบาท
ใช่แล้ว แต่อร่อยก่อนเนื้อแน่นอน ใครที่ไม่เคยกินต้องลองนะคะ ก้อยไข่มดแดงหรือแกงใส่ผักหวานก็แซ่บ แต่มันบ่มีผักหวานพี่น้อง นกจะเตรียมอันนี้ก่อน
หมูยอหมูยอ
ใช่ หมูยอ
หมูยอเป็นเสียงง่าย
จะถ่ายกินยำไปไม่ดอก
ลงมา
สร้างว่าแบบ
หั่นหมูยอซื้อกับพากันเบิ่งเนาะ
<laughs> หนาวบ่ คือสิหนาวหลาย
บ่หนาวลองไปอาบเบิ่ง
อ๋อ
จะสิฮู้ว่ามัน
อีหยัง
แช่ตีน
โซดา
อ๋อ
ใช่อะไรนะ
แช่ตีนครับ
แช่เล็บมือนะ โอเคค่ะนี่ก็
บ่าวพี่บ่าวนะพี่บ่าว
เตรียมเสร็จแล้วแล้วประมาณนี้
เดิมๆครับเดิม
เราจะไม่ทำเยอะ
สุดยอด
เอา
น่าทาน
เอาเล็บมือนางมาค่ะ
กี่ถุงเอาหมดเลยเหรอ
เอาหมดเลยเข้าป้าทำหมดเลย เราจะแช่เล็บ แช่ใส่กะละมัง แล้วก็แช่เล็บมือนางนะคะต่อไป เอาหนูมันไม่เปิดให้แน่ หนู
โน่โน่
หนูเปิดให้แน่
ไขไขไข
ใครให้แน่
ๆอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
เปิดมาแล้วโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
หนู โอ๊
เอาก็บอกมันไม่ได้ถือ
ย
เหมือนในนักแข่งรถนะครับ
สร้างว่าแท้
เป็นหยัง
อย่าเหตุเด้ออย่าเหตุเด้อพอแล้วเด้อ
อ่าเขียวไหมแข็งแรงเหรอ